สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะ ออกจากร้านกาแฟนะครับ วันนี้เราก็มาซิ่งกับ MT09 เช่นเคยนะครับ วอร์มยางนิดนึง คลิปนี้จะเน้นขี่แล้วกันนะ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ ข้างหน้าก็เป็นพี่ฟุกนะ ฟุกหมีขี่รถนะ แล้วก็ข้างหลังเป็น เจเจมนะฮะ นี่อาวันนะ ด้านหน้านู่นก็เป็นน้องแบงค์หลบมดกับคุณเกียร์พลังใบนะ ไปนู่นนะ เดี๋ยวเราวอร์มรถก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะครับ แต่ว่าถนนก็เริ่มแห้งละ ก็ฝากไปกดติดตามเพื่อนๆผมได้นะฮะ ข้างหน้าก็เป็น ช่อง ฟุกกี้หมีขี่รถนะ ข้างหลังก็เป็น ช่องเลสไลท์นะครับ แล้วก็ช่องน้องแบงค์หลบมดนะ แล้วก็คุณเกียร์นี่น่าจะเป็นเกียร์ MT09 แต่จำไม่ผิดนะ ลองไปกดติดตามได้นะครับ ตอนนี้เป็นขากลับนะ กลับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็นำทีมโดยน้องแบงค์หลบหมดนะ อยู่คันแรกเลยนะ ขออนุญาตแซงหน่อยนะครับ ตอนนี้เหมือนคุณเกียร์พลังใบเราอยากจะแซงน้องแบงค์แล้วนะ คนนี้นี่สายซิ่งนะไม่รอชาวบ้านนะ เดี๋ยวดูเขาเดี๋ยวรอดูถนนโล่งๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นขาลงดอยแบบชันๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ลงดอยชันมากๆนะครับ ยาง Bridgestone R11 ตัวนี้มันหนึบจริงๆเนี่ยขับเนี่ยรู้สึกถึงความหนึบมากๆนะ ผมเคยใช้ยางมาหลายรุ่นนะ รุ่นอื่นๆก็หนึบมากเช่นกันนะครับแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันรู้สึกแบบหนึบแบบหนึบแบบ หนึบมากอะ รู้บอกไงดีวะ ก็ดูทรงแล้วคุณเกียร์พลังใบอยากจะแซงแล้วนะ งั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งน่าจะแซงน้องแบงค์กันไปหมดละ เดี๋ยวเรามาเล่นโค้งกันด้านหน้านะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูลีลาของพี่ฟุกนะ ฟุกกี้หมีขี่รถนะครับ คุณเกียร์พลังใบเราไปแล้วนะ พี่ฟุกก็ตามจี้น้องแบงค์เลยนะฮะ อ้าวพี่ฟุกไปแล้วนะ งั้นเราก็ไปบ้างนะครับ พี่ฟุกข้างหน้านี่ขับโหดมากนะแต่ดูลีลาเขาเอียงโค้งแต่ละโค้งบางทีนี่องศารถโหดมากนะ ลีลาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพี่ฟุกมี เอาเรื่อง ตรงนี้ยังเป็นชุมชนนะยังเป็นแบบถนนของหมู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ขับเร็วกันมาก ยางมันหนึบจริงๆนะ เหนียวจริงๆชอบมากเลยนะ เขาบอกว่าประทับใจนะ เอาแล้วเขาเริ่มขับเร็วกันแล้วนะ รู้สึกว่าเริ่มไหลๆกันแล้วนะ อ่ะหลังจากโค้งหักศอกนี้นะส่วนใหญ่มักจะเล่นกันแถวๆนี้นะครับ เอาแล้วพี่ฟุกจี้แล้วนะฮะจี้พี่เกียร์พลังใบเราแล้วนะครับ เริ่มไล่แล้ว เอาแล้วนะ องศารถนี่ลงเยอะมากนะพักเท้าเกือบขูดพื้น ดูพี่ฟุกเข้าไป ดูเขาพลิ้วจัดนะ อย่างพลิ้ว เอาแล้วเอาแล้ว ถนนมันจะแคบๆนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดแบบไม่ถนัดก็อย่าขับเร็วนะแบบนี้ แต่ถ้าคนคุ้นเคยเส้นทางแล้วก็ พอมีทักษะก็จัดไปนะ สองคันข้างหน้าเร็วจริงเนี่ย จะตามไม่ทันแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้โหสองคันข้างหน้าเขาเร็วจริงๆนะครับ
เกียร์จะไปไหน เขาปิ๊กเส้นนี่กัน แต่ปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันไหน รุ่มป่ะ เติมลุ่มประกาศดอยสเก็ตป่ะ ไป
ก็วันนี้น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย